ค่ะน้องๆ พี่นะคะอยู่คณะอุตสาหกรรมบริการนะคะ สาขาการจัดการอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและก็บริการนะคะตอนนี้นะคะพี่ก็ได้ปิดเทอม1ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็พี่กำลังจะเข้าปี1เทอม2นั่นเองค่ะ น้องๆคนไหนนะคะ สนใจที่จะรักในงานบริการก็สนใจมาในคณะของพี่ได้นะคะ ของพี่นะคะมี4แขนงนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นแบบ การบิน ไกด์นำเที่ยว แล้วก็ไมซ์งานอีเวนต์นะคะ แล้วก็การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนั่นเองค่ะ ไกด์นำเที่ยวนะคะก็จะเป็นแบบพานักท่องเที่ยวนะคะ ไปทัวร์ไปเที่ยวต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของต่างประเทศมาที่ไทยหรือว่าคนไทยไปต่างประเทศนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะพี่อยู่คณะอุตสาหกรรมบริการสาขา การจัดการอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและก็บริการนะคะ พี่นะคะก็จะอยู่ปี1นะคะ ตอนนี้นะคะปิดเทอม1ไปแล้วค่ะ เพราะเทอมหน้านะคะ พี่ก็จะขึ้นปี1เทอม2นั่นเองนะคะ น้องๆคนไหนนะคะสนใจนะคะ ของเรานะคะมี4แขนงนั่นเองค่ะ ก็คือ ไกด์นำเที่ยว ทัวร์นำเที่ยวค่ะ 2 การบินนะคะ 3 ไมซ์ค่ะ แล้วก็ 4 การเที่ยวเชิงสุขภาพนั่นเองค่ะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง ไปค่ะ ไกด์นำเที่ยวนะคะมีความหลากหลายค่ะหนึ่งนะคะก็จะเป็นประเภทที่ว่านำนักท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะ มาเที่ยวในไทย แล้วก็นำนักท่องเที่ยวไทยนะคะ ไปเที่ยวต่างประเทศ หรือว่าจะเป็นไกด์นำเที่ยวของท้องถิ่นก็มีนะคะ ส่วนการบินนะคะ ก็จะเป็นทำงานเป็นแอร์โฮสเตสหรือว่าสจ๊วตภาคพื้นดินนะคะ ส่วนไมซ์นะคะ ไมซ์ก็จะเป็นงานอีเวนต์นะคะ จัดงานอีเวนต์ต่างๆนะคะ ในการแบบทำกิจกรรมค่ะ เที่ยวเชิงสุขภาพนะคะ ก็จะไปแนวทางในการนวด การทำสปานะคะ เพื่อการผ่อนคลายนั่นเองค่ะ น้องคนไหนนะคะ ที่สนใจพี่จะแอบมาบอกว่าถ้าสนิทกับอาจารย์เมื่อไหร่นี่นะคะ ตั๋วเครื่องบินนะคะ ถูกมากค่ะในการที่ว่าไปต่างประเทศนะคะ ปี1เทอม2นะคะ ก็จะมีการแยกแขนงลึกนะคะ แล้วก็เลือกภาษานะคะ หลักๆเลยก็คือ 1 ภาษาอังกฤษนะคะ 2 ภาษาจีน 3 ภาษาญี่ปุ่นนะคะ แต่น้องๆนะคะ ต้องเลือกให้ทันด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะก็เรียนก็คือไม่ได้ยากอะไรสักเท่าไหร่ เพราะว่าเรียนแค่ 3 วันเอง เพราะว่าเรานะคะก็ลง GE 2 วิชา แล้วก็ เราก็จัดตารางเรียนได้เองเหมือนกันค่ะ พี่นะคะก็จะเรียนแค่จันทร์อังคารพุธนะคะ หัดศุกร์นะคะ ถ้าพี่ว่างพี่ก็จะทำงานนะคะ พี่จะบอกว่า ทางมหาลัยหรือว่าอาจารย์นะคะ ได้ส่งลิงก์การ ทำงานนะคะพาร์ทไทม์รายวันนะคะ ก็พี่จะบอกว่าได้วันตั้ง500ด้วยนะคะ เรานะคะได้เปรียบค่ะ เพราะว่าเรานะคะจบมาเรานะคะกำลังเรียนอยู่ที่คณะอุตสาหกรรมบริการ มันก็เลยจะได้เปรียบในการที่ว่าทำงานบริการนะคะ เช่นทำงานโรงแรม พี่นะคะก็จะทำจนแบบสนิทกับ ที่ทำงานเลยค่ะ รุ่นพี่ปี 4ตอนนี้นะคะ ก็ได้ไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ ตอนนี้ถ้าใครอยากสนใจนะคะ ติดตามผลงานหรือว่าอะไรนะคะ ติดตามได้ในที่สาขาของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวพี่จะแตะให้นะคะ